สวัสดีครับมื้อนี้มาค่ำๆมืดๆนะครับ เดี๋ยวว่าสิไปทำ แนวทางนำป้าป่าเป็นฝันบ่เป็นมีแนวทางบ่ ครับเนี่ยเฮ็ดให้อยู่ได้กิน ทำอะไรกินคนสวย ฮะ
ปิ้งปลา
ปิ้งปลา เรียกอยู่ทางหลังคืองามใช่ปะ ปลามาใส่ผู้ใดไปหาปลามา โอ้ปิ้งเดี๋ยวมันหุยแต่แซ่บแท้นี่แม่ ตำบักทั่ว ปิ้งปลาตำบักทั่วเนาะ ตำอยู่ป่ะ โอ้มันแต่แซ่บแต่กินน้ำได้เด้อ นะ โอ้ยบ่ตอบยันแต่กินน้ำ บ่ถามหรอกมาถามผู้พี่หรอกเขาสิตอบดี
โทรศัพท์คือกัน
ฮะ
ยานโทรศัพท์คือกัน
ไม่โทรศัพท์ไปผู้ใดก็ฝัน
หวานห่วย
โอ้ ฝันว่าจั่งใด
งวดก่อนห่วยจักแต่ว่าฝันดีแล้วจักฝันว่าฝันเห็นมันยังร้องก็จักว่าจังได๋ก็
ฝันเห็นแม่ยายรอง แม่ยายรองใครจะปีฮะนะอายุเพิ่นคือตายไปแล้วคือไปฝันเห็นเพิ่น เกี่ยวหยังกัน หรือมันใกล้วันพระบุญข้าวสากเพิ่นสิมารับเอาส่วนบุญบ่
76ว่าสิบ่ฮะ
อายุเพิ่น 76บ่
อยู่ในบัตรเขียนใส่อันเขียนใส่ลุงแต่ว่าอายุเท่าไหร่แล้ว
อ๋อ เอาอายุพ่อใหญ่แหล่ก็67นี่ล่ะ แม่นบ่
ของพ่อใหญ่เป็น67
เออของแม่ยายรอง76บ้านเลขที่เราก็บ้านเลขที่46บ้านเลขที่เป็นยายรอง
มึงหันมันก็ฝันมันก็ถือว่าถือซุงวดถือซุละ10 บาท
เออนั่นละส่ำนั้นล่ะอันเอาหลายบ่ถือต่อเอาหลายมันติดหนี้
เอาแล้วแต่ว่ามันซื้อเลขบ่ซื้อได้เคยได้เห็นแล้วเขาว่าโอ้ย อัน โทรมาบอกแม่โทรแล้วแล้วว่าหัวอี อันมันอันสัมผัสแม่ลำบากโลด <laughs> โอ้ยหามเอ้ยสนุก
สัมภาษณ์แม่น้ำหวาน โอ้แม่น้ำหวานเพิ่น ถือทุกงวดงวดละ10 บาท
วันละ10 บาทสูงสุดก็30
เออ
บาท กัน30 บาทก็เครื่องค่า แต่อยากหัว
แต่ว่าเพิ่นก็อยากให้สัมภาษณ์เพิ่นอยู่แม่นบ่
ก็เว้าหยอกแม่เนี่ยแล้วก็สิว่าคันฟันก็ว่าบอกอีพ่อเนี่ยเด้อ โอ้ยฟ้องก็อยู่ไกลเนาะสนุก ก็ได้ว่าไปเอา อีพุ่นก็เฮ็ดจักมื้อบ่หั่นน่ะ
แต่ว่าได้ยินผู้ผัวเพิ่นว่าอยู่ดอกว่า ผู้ใดถือเรียกไป ซื้อน้ำรถอันนั้น ไงน้องน้ำมันซั่น ถือทุกงวดมันซั่นงวดละ10 บาท
มีกันนั่นถามอยู่มึงหั่น
ไม่ใช่กันถามไผถามไผ
จักละ บ่รู้จักนำเขาถามคนบ่จักนำเขาเด้ มันยังแต่ว่าฝันแน่นอนเพราะว่าอัน ได้แท้ๆทางใดนั่นแต่ว่าผมบ่ฮู้นำนะ
อืม
แต่เบิ่งใน คันซื้อก็ซื้อนำอีแน็กนะ ฮู้จักนำเขาว่าซั่น
อืม
ปัญหาออกมาแล้วแม่นอีหลีโอ้ อีหลีว่ะ
สำคัญอยู่ดิ
นำเนาะ
ภูมิเฮือนเขาดีบ่
อัน
เนาะ
มันฝันนั่นคันมันตีเป็นคันผู้จังหนึ่งก็สิถูกทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะ
ฝันแบบใดงวดก่อน
ว่ามันหัน
โอ้ ก็ยังว่างวดที่ผ่านมานะ ฝันว่าไหนก็สิไปถือทั้งบนทั้งล่าง
มันฝันว่าแม่ยายน้อยตาย
อืม
ตายแล้วเอาไปอีสายเอาไปฝังไว้วัด
อืม
มันได้ตีใส่35เลขวัด35มันได้ว่าแม่ยายน้อยเป็นผู้หญิงตายมันได้ว่าเป็น4004มันก็ซื้อ4004นั่นนะกับ 35คันมันผู้จังหนึ่งมันเฮาก็สิว่าผู้เฒ่าแม่ยายน้อยเพิ่นตายไปแล้วมันสิเป็น0น่ะแหมก็สิว่าแม่ยายน้อยก็สิว่า90ไปจังซี้แหมเนาะ
อืม ผู้เฒ่าติ เออ อ๋อ
ข้อยว่า
เอาไปไว้วัดก็เลยซื้อบ้านเลขที่วัด
แต่ว่าได้ซื้อบ้านเลขที่วัด
35 บ่ โอ้
35
บ้านเลขที่วัด
ก็เลยซื้อ
35ก็เลยซื้อบ้านเลขที่วัด เพิ่นว่าผู้เฒ่าตายก็สิตีเป็น 90ก็สิถูกติ
ก็เลยว่าคันว่าก็ว่า 90ว่าหยังไปแต่ก็แต่เก่าก็ตีจั่งซั้นเดะล่ะข้อยฝันข้อยก็ว่า
อืม ก็จั่งซั้นแหล้วเนาะผู้หญิงผู้เฒ่าบ่ได้ตีเป็น4เด้อ
อันว่าเพิ่นเป็นผู้หญิงแม่ว่าเพิ่นตาย มันก็ว่า40ก็มันเข้ากับเลขอีพ่อพร้อมหั้นนะ
อืม มันมีหม้องจ้องไปก็เลยไป
ก็เลยพยาบาลก็63เนาะรถบ่ใหญ่ขึ้นเนาะ ที่ว่าคนบ่ขึ้นว่าได้หั้นนะออกมาแล้ว
ฮะ
เพิ่นว่าเด็กพ่อใหญ่ขึ้นว่า63 36 ล้านนั่นล่ะเพิ่นก็เลยว่าผีบ่คนบ่ขึ้น
โอ้อันเลขอัน อันผู้เพิ่นไปร้านเห็ดอยู่นั่นบ่
เออเพิ่นว่า36 ล้าน
อ๋อ
ผู้ซื้อเป็นซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้เนาะเพิ่นก็ว่าไป
ก็แม่นอยู่ล่ะวะมันก็บ่มีผู้ใดรู้จักเนาะว่าสิออกตัวใดก็ยับขึ้นยับลงเอาแหม บัดนี้นางหวานฝันว่าอั่นแม่ยายร้องตายติเว้ย
ถามมันบ่แม่นฝันว่ามันจะร้องตาย
เอาคร่าวๆกันนะ
แบบว่ามัน
ฝันเห็น
อันนั้นอยู่นั่นนะมันสำคัญมันอันนั้นอยู่นั่นมันเป็นตาติดตามเป็นตาอันนั้นอยู่พอฟังเสียงมันเว้าน่ะ
ฝันเกี่ยว
เป็นตาได้อยู่นั่นนะ
ฝันเกี่ยวเพิ่น
เออฝันเกี่ยวเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อ ก็เลยตีว่าเป็นเลขอายุเพิ่น76 76ปีบ่
บอกคนว่าจั่งซี้
อยู่ฝันว่าจั่งใดเอาเล่ารายละเอียดมากันนะสิตีซอย
และบ่ละเอียดปานใดดอกบอกคนว่า
เออเอาเป็นโค้งมา
มันบอกให้ฟังแล้วว่าแม่แม่ น้ำฝันเห็นแม่ยายรอง
อืม
มันเพิ่นว่า ว่าให้ไปจังหันว่าจั่งซี้แหม ให้แม่อั่น น้ำไปวัดว่าจั่งซี้แหมคือสิให้อีหวานไปวัดซั้นเดะ
อืม
ไปวัดให้เพิ่นนั่นแหม
อืม
ไปเฮ็ดให้เพิ่นนั่นแหม
เอาคือเสียไปวัดว่าติคือคนละเฮียนติ
ให้
คนละสายติ
อีหวานไปจังหันไปวัด บัดนี้มันเพิ่นเว้าบ่คักนั่นแหมจักเว้ามันฝันรึมันเว้าเรื่องในฝันรึเว้าเรื่องความจริงเพิ่นว่าอั่น
อืม
เออก็อันก็เฮ็ดอันให้เพิ่นก็มาจังหันให้เพิ่นนั่นตัวเขาว่าจั่งซี้คันเพิ่นบอกเอ้า ก็บ่เฮ็ดให้แล้วเนาะแม่เพิ่นว่าอันบ่ทันได้ถูก
อืม
แม่นั่นเป็นผู้ว่าถูกซะก่อนจั่งสิเฮ็ดให้ว่าเขาว่าจั่งซี้แหม
อ๋อว่าอั่น
มันว่าในความฝันคือมันเขาว่า
บอกเลขให้ถูกซะก่อนค่อยสิเฮ็ดให้ว่าจั่งซี้บ่
ให้บอกแม่เป็นผู้ว่าจักแม่นข้อยเว้าแต่หึงคือมันอยู่ในความฝันมันบ่ล่ะนะ
อืม อืม
มันก็บ่เว้าชัดเจนนั่นแหม ข้อยก็เลยบ่สอมัน อันก็แม่ตัวเป็นผู้ว่าอั่น ถูกซะก่อนจั่งสิเฮ็ดให้นั่นแหม
อืม
บัดนี้ข้อยก็เลยเว้าว่าฮ้วยมันก็แม่นอยู่นั่นล่ะเฮ็ดฮอดบังสุกุลพู้นแหล้วให้ก็เลยว่าจั่งซี้นะ
อืมคันบอกถูกติ คันมาบอก
บัดนี้เลย ว่าอายุพร้อมนั่นล่ะมันก็เว้ามันเว้าบ่ชัดข้อยเลยว่าไปถามตัวมันเลยมันสิเว้า
คือถามเขาถามเรื่องอายุเพิ่นแม่นบ่
อืม
อ๋อ ถามอายุมันก็สิคันฝันเห็นเพิ่น แล้วเพิ่นก็เสียไปแล้วเนาะ ฝันเห็นเพิ่นก็มีแต่อายุเท่านั้นแหล้วกับบ้านเลขที่เท่านั้นแหล้ว
บาดนี้ ก็มันสิเกี่ยวหยังมันเพิ่นบ่เว้าเรื่องบ้านเลขที่เพิ่นเดะเพิ่นว่าบ้านเลขที่เฮา44มันสิเกี่ยวกับเรือนนี่บ่จั่งใดมันฝันว่าจั่งใดแท้ๆนั่นนะ
เขาได้ตีตัวเลขให้ไปหั่นน่ะ
มันก็ว่าอั่น76กับ44น่ะมันคือสิได้เกี่ยวว่า44 คือมันว่ามาอยู่อิหยังอยู่นี่บ่ซั้นเดะ
76กับ 44โอ้เรื่องว่า
มันเว้าคนเว้านั่นนะ
มีส่วนเกี่ยวข้องกับบ้านหลังนี้
อืม
บ้านหลังนี้เพิ่นเลขที่44นี่มีส่วนเกี่ยวข้องกันว่าเป็นหยังจึงคือมาเกี่ยวพันกับเรือนหลังนี้จังซี่บ่
อืม
อาจสิเป็นจั่งซั้นนี้เนาะ
ก็สิบ่แม่นอยู่บ่
อืมก็เลยว่าซื้อเลขอายุเพิ่นติ ตีเป็นเลขอายุเพิ่น
อัน
76กับ44
ข้อยว่าก็ให้มันมาตั่วคันว่าฝันว่าอั่น มื้ออื่นฮ้วยก็บ่เฮ็ดให้แหล้วเนาะแม่เพิ่นตั่วเป็นผู้เว้าว่า บ่ทันได้ได้มันสิเฮ็ดให้นั่นแหมได้ซะก่อนถูกซะก่อนนั่นตั่วนั่นน่ะ
อืม อืม
คือมันอีหวานนั่นฝันว่าในความฝันว่าข้อยว่าจั่งซี้บ่
โอ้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 จับต้นสายปลายเหตุได้แล้ว
นั่นนะ เออคือมัน
ในความฝันฝันว่าแม่ยายร้องอยากให้ไปจังหัน อยากได้นำ
อืม
บัดนี้บัดนี้ก็เลยมาเว้าสู่แม่ฟังแม่ก็เลยสิว่าอั่น
ข้อย
ก็บ่ไปเฮ็ดให้แล้วเนาะคัน
ให้ถูกซะก่อนนั่นตั่วก็สิว่าไปจั่งซี้ก็บ่จักเออ
บ่เออคันบ่ให้ถูกซะก่อนน่ะให้ถูกซะก่อนตัวสิเฮ็ดให้สิไปช่วงนี้แม่นบ่
สิมันจั่งซั้นอยู่ในความฝันข้อยบ่จักข้อยว่าสิมันจั่งซั้นล่ะ
โอ้เป็นรูปแบบนี้ล่ะขนาดคัน อ่า จับปะติดปะต่อเรื่องราวอยู่นี่
อืม บัดทันได้โดน บัดนี้โทรมาว่าอีแม่ถามถึงเพิ่นเด้อ อั่นหวานฝันอ้าวมันก็บอกกูไปถามมึงเด้อล่ะหวานข้อยเลยว่าจั่งซี้
อืม
มันก็บอกเขามันก็บอกกูว่ามันเลยหัวว่ะ มันโทรมามันก็ว่าไปถามแม่อีน้ำเด้อแม่ฝันโอ้เป็นตาคักอยู่นะ มันเลยบอกว่าเอ้ามันว่าสิบ่ส่ำนี้ล่ะซั่นน่ะจั่งคุยกันใหม่เด้อว่าจั่งซี้
อืม อืม
เพิ่นเลยบอกข้อยฟังน้อยๆส่ำนี้ล่ะเว้า จับต้นชนปลายบ่ถูกแล้วมันก็เลยว่าไปถามแม่อีน้ำโลดนั่นนะ
อืม ก็สิได้ไปถามเบิ่งอยู่
เป็นตาคักอยู่มันว่าจั่งซี้นะ
สิได้ไปถามเบิ่งอยู่ดอกซะนะ แต่ว่าขั้นแรกก็ต้องเอาอายุไว้ก่อนเนาะ ตามที่เขาเว้าเนี่ย
อืมอายุนั่นล่ะ
คือ 76 76กับ44เนาะ
จั่งซั้นตั่ว
เออคันเขาว่ามาจังซั่นวะ
บ่จั่งซั้นก็ถามเบิ่งซะก่อนนั่นล่ะ
เอาฟังเบิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้ออันความฝันของหลานสาวเพิ่นมาเว้าสู่แม่เพิ่นฟังนะครับมาเว้าสู่ป้าป่าฟัง นะครับเพิ่นก็ฝันเกี่ยวกับผู้เฒ่าที่เพิ่นเสียไปแล้วนะครับ ว่าอยากได้นั่นได้นี่นำนะครับก็เลยฝันในความฝันนี่ฝันว่าป้าป่านี่เลยว่า คันสิอยากได้นำก็ให้มาซะก่อนให้โชคดีซะก่อนค่อยสิเฮ็ดให้นะครับ ก็ ในความฝันนั่นก็
แต่ว่าบ่ได้เป็นญาติเพิ่นเดะมันเพิ่นคือมาบอก
บ่ได้เป็นญาติเป็นหยังกัน แต่ว่าเพิ่นก็
ให้ไปวัด
มีความ มั่นใจว่าเลขเป็นตาออกว่าซั่นโดยก็เน้นไปที่อายุของเพิ่นนะครับอายุของเพิ่นก็76ปีนะครับของคุณยายคนนั้นนะครับบ้านเลขที่ก็46นะครับส่วนบ้านเลขที่ของป้าป่าก็44นะครับ พี่น้องกันนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อหาเทียบเป็นโชคลาภของเฮานะครับกับความฝันของหลานสาวนะครับ ขอให้โชคดีโชคหมานร่ำๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ